การฟังและการดูเป็นทักษะสำคัญ ที่ต้องใช้ในชีวิตประจำวัน หากฟังและดูได้อย่างเข้าใจ จะนำไปใช้ประโยชน์ได้มาก สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Kanja SN ครูประจำศูนย์การเรียนชุมชน สกร.ระดับอำเภอโนนสะอาด จะมาสอนในรายวิชาภาษาไทย ระดับประถมศึกษา บทที่ 1 การฟัง การดู เรื่องที่ 1 หลักการ ความสำคัญ จุดมุ่งหมายของการฟังและดู หลักการฟังและดู การฟังและดูเป็นการเรียนรู้เรื่องราวต่างๆ จากแหล่งเสียง และภาพทั้งจากแหล่งจริงและผ่านสื่อต่างๆ เช่น วิทยุ โทรทัศน์ ภาพยนตร์ คอมพิวเตอร์ หนังสือ เป็นต้น การฟังและการดูมีหลักการดังนี้ 1. การฟังและดูอย่างตั้งใจ จะได้รับเนื้อหาสาระถูกต้องและครบถ้วน 2. มีจุดมุ่งหมายในการฟังและดู เพื่อจะช่วยให้การฟังและดูมีประโยชน์และคุ้มค่า 3. จดบันทึกใจความสำคัญ จะได้ศึกษาทบทวนได้ 4. มีพื้นฐานในเรื่องที่ฟังและดูมาก่อนจะช่วยให้เข้าใจเนื้อหาสาระได้เร็วขึ้น 2. ความสำคัญของการฟังและการดู 1. เพิ่มความรู้และประสบการณ์ที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้ 2. เป็นการสื่อสารระหว่างกันให้เข้าใจและปฏิบัติตามได้ 3. เป็นการพัฒนาชีวิตและความเป็นอยู่ โดยนำความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ สังคมศาสตร์ และมนุษยศาสตร์มาใช้ได้อย่างเหมาะสม 3. จุดมุ่งหมายของการฟังและการดู 1. เพื่อรับรู้และเพื่อความรู้และความบันเทิงจากการฟังและการดู 2. เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน อาจจะไปอธิบายหรือสอนต่อ หรือจะนำไปประกอบเป็นอาชีพก็ได้ 3. ความเพลิดเพลิน หรือการผ่อนคลาย เช่น การฟังเพลง การดูรายการบันเทิง 4. เพื่อใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ จุดมุ่งหมายของแต่ละท่านอาจจะไม่เหมือนกันหรือเหมือนกันก็ได้ และอาจจะมากกว่าหนึ่งจุดมุ่งหมายก็ได้นะคะ เรื่องที่สอง การฟังและการดูเพื่อจับใจความสำคัญ ในเรื่องที่สองนี้จะมีเนื้อหาสาระแบ่งเป็นสองส่วนคือ 1. การฟังเพื่อจับใจความ การฟังเพื่อจับใจความสำคัญ การฟังเพื่อจับใจความสำคัญ ไม่ใช่เรื่องยาก ถ้าผู้ฟังปฏิบัติดังนี้ 1. ฟังอย่างตั้งใจและมีสมาธิ 2. ฟังให้ตลอดจนจบความ 3. ฟังอย่างมีวิจารณญาณ โดยใช้ความรู้ประสบการณ์ของตนมาพิจารณาไตร่ตรอง ประกอบกับเนื้อหาสาระเพื่อความถูกต้องหรือมีประโยชน์อย่างไรบ้าง วิธีการฟังเพื่อจับใจความสำคัญนะคะ 1. ตั้งใจฟังว่าเรื่องอะไร ใครทำ ทำเมื่อใด ทำที่ไหน ทำอย่างไร และเกิดผลอย่างไร 2. ทำความเข้าใจในเนื้อหาสาระ แยกแยะความจริง และคิดเห็นในเรื่องนั้นๆ 3. ประเมินค่าเรื่องที่ฟังว่าเนื้อหาถูกต้องหรือไม่ เหมาะสมไหม มากหรือน้อยเพียงใด เหมาะสมกับเพศและวัย และช่วงเวลาของกลุ่มผู้ฟังหรือไม่ 4. จดบันทึกใจความสำคัญของเรื่องที่ฟัง เมื่อทบทวนหรือเผยแพร่ให้ผู้อื่นฟังต่อไป 2.
2. การดูเพื่อจับใจความสำคัญ หลักการดูจะมีดังนี้นะคะ 1. ดูอย่างตั้งใจและมีสมาธิในการดู 2. มีจุดมุ่งหมายในการดู จะทำให้การดูประสบความสำเร็จได้ 3. มีวิจารณญาณ ดูแล้วคิดไตร่ตรองอย่างมีเหตุผล 4. นำไปใช้ประโยชน์ คืออาจจะมีการปรับให้เหมาะสมกับเวลาและสถานที่ เรื่องที่ 3 การฟังและดูเพื่อสรุปความ การฟังและดูเพื่อสรุปความ เป็นขั้นตอนสุดท้ายของกระบวนการฟังและดู การสรุปความเน้นการประมวลเนื้อหา สาระมา และใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน วิธีการสรุปความควรทำดังนี้นะคะ ใช้ในการศึกษา วิธีการสรุปความควรทำดังต่อไปนี้ การนำสรุปความไปใช้ประโยชน์ ซึ่งมีหลายวิธีการเช่น ใช้ในการศึกษา ใช้ในการเผยแพร่โดยการอธิบาย สอน เขียนเป็นเอกสาร และตำรา ตัวอย่างเช่น การสื่อสารที่เป็นการสรุปความของการฟังและดู เช่น 1. การโฆษณา การโฆษณาการใช้ภาษา ใช้เวลาน้อย คำพูดน้อย จะเน้นการพูดที่สั้นๆ ให้ได้ใจความ ดังนั้น การฟังและการดูจะใช้เป็นทักษะในการสรุปความและเข้าใจสารนั้นได้ดี 2. การฟังประกาศ จะสรุปความเนื้อหาสาระนั้นมาปฏิบัติโดยใช้หลัก ประกาศเรื่องอะไร เกี่ยวข้องกับเราอย่างไร และนำไปปฏิบัติอย่างไร 3. สรุปการนำข้อมูลมาใช้ประโยชน์ เรื่องที่ 4 มารยาทในการฟังและการดู การมีมารยาทในการฟังและการดูปฏิบัติดังนี้ 1. การฟัง ควรตั้งใจฟัง ไม่รบกวนสมาธิผู้อื่น ควรให้เกียรติวิทยากร ไม่คุยและไม่ถามทดสอบความรู้ของผู้พูด และควรฟังให้จบ 2. การดู ตั้งใจดู ไม่รบกวนสมาธิผู้อื่น ไม่ควรฉีกหรือทำลายภาพเอกสารที่ดู ดูแล้วให้รักษาเหมือนเป็นสมบัติของตนเอง เช่น ดูนิทรรศการ คอมพิวเตอร์ หรือภาพถ่ายค่ะ และในบทต่อไปก็เป็นบทที่ 2 บทที่ 2 เรื่องการพูด วันนี้ครูในคลิปนี้นะคะ ครูก็จะมีสอนอยู่ 2 บท คือบทที่ 1 และบทที่ 2 นะคะ และต่อไปก็จะเป็นบทที่ 2 บทที่ 2 เรื่องของการพูด 1 เรื่องที่ 1 นะคะ การพูด ความสำคัญของการพูด 1. หลักการพูด หลักการพูดมีดังนี้ 1. การพูดด้วยภาษาและถ้อยคำที่สุภาพ ให้เกียรติผู้ฟัง 2. พูดให้ตรงประเด็น และใช้ภาษาที่ง่ายต่อการเข้าใจ 2. ความสำคัญของการพูด 1. ใช้ในการสื่อสารและเข้าใจตรงกัน 2. เพื่อความรู้ ให้ผู้ฟังมีความรู้ได้อย่างหลากหลาย และไปใช้ประโยชน์ได้ 3. ได้รับความเพลิดเพลินและแลกเปลี่ยนเนื้อหาสาระ 4. ใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสมกับสภาพของตน 3. จุดมุ่งหมายของการพูด 1. เพื่อสื่อสารให้ผู้อื่นเข้าใจความต้องการของผู้พูด 2. เพื่อแสดงความสามารถของตนเองให้ผู้อื่นได้รับทราบ และนำไปใช้ประโยชน์ได้ 3. เพื่อแสดงความคิดเห็นในเรื่องใดเรื่องหนึ่งของตนเองแก่ผู้อื่น การเตรียมการพูด การเตรียมการพูดมีดังนี้นะคะ ผู้พูดจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมดังนี้ 1. เตรียมสภาพร่างกายให้พร้อมที่จะพูด ซึ่งผู้พูดควรจะทราบกำหนดการล่วงหน้า และต้องพร้อมที่จะพูดในวันนั้น 2. เตรียมเนื้อหาสาระที่จะพูดให้ถูกต้อง โดยเอาความรู้ประสบการณ์ของตน หากไม่เพียงพอต้องค้นคว้าเพิ่มเติม 3. เตรียมอุปกรณ์ เอกสาร หรือสื่ออื่น ๆ ที่จะใช้ประกอบในการพูดให้เสร็จทัน และอยู่ในสภาพที่พร้อมที่จะใช้งานได้ 4. เตรียมการแต่งกายให้สุภาพ และเหมาะสมกับผู้ฟัง ลักษณะการพูดที่ดี ลักษณะการพูดที่ดี มีรายละเอียดดังนี้นะคะ การพูดที่ดีจะต้องดีในด้านต่างๆ 1. ดีด้วยเนื้อหาสาระถูกต้องเหมาะสมกับผู้ฟัง 2. ดีด้วยลีลาการพูด เช่น น้ำเสียง ไม่ดังเกินไปหรือเบาเกินไป การเน้นเสียงหรือการใช้เสียงสูง เสียงต่ำ พูดถูกต้องตามหลักการใช้ภาษา ใช้คำควบกล้ำ อักษรควบ อักษรนำ คำสมาส การแบ่งวรรคตอน การใช้อักษร หรือการใช้คำที่เน้นให้ถูกต้อง 3. ดีด้วยความพร้อม ซึ่ง รายละเอียดได้กล่าวมาข้างต้นแล้วนะคะ เรื่องที่ 3 การพูดในโอกาสต่างๆ 1. การพูดอวยพร การพูดอวยพรเป็นการพูดแสดงความในใจ ที่จะให้พรผู้ฟังในโอกาสที่เป็นมงคล เช่น อวยพรวันเกิด อวยพรปีใหม่ หรืออวยพรให้คู่สมรส การพูดอวยพรมีวิธีการดังนี้ 1. ใช้คำพูดง่ายๆ สั้นๆ ได้ใจความ และน้ำเสียงสุภาพนุ่มนวล 2. ใช้ถ้อยคำและข้อความ ที่มีความหมาย ที่ดี และเหมาะสมกับโอกาส และผู้ฟัง 3. อาจจะอ้างอิงถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อวยพรให้ผู้ฟังในโอกาสนั้นๆ 4. พูดให้ผู้ฟังประทับใจ 2. การพูดขอบคุณ การพูดขอบคุณเป็นการพูดที่จะตอบแทน ผู้ที่ทำประโยชน์ให้ เป็นการแสดงความกตัญญู การพูดขอบคุณมีวิธีดังนี้ 1. บอกสาเหตุ ที่ต้องขอบคุณผู้นั้น ท่านได้รับความช่วยเหลือ หรือทำประโยชน์อะไรให้กับผู้พูด 2. พูดด้วยน้ำเสียงที่สุภาพนุ่มนวล น่าฟัง น่าประทับใจ 3 หากเป็นผู้แทนของกลุ่ม ผู้พูดต้องเริ่มต้นด้วย ในนามของกลุ่ม ผมหรือดิฉัน ขอบคุณ ที่ โดยต้องบอกว่าขอบคุณใคร และขอบคุณในเรื่องอะไร 4 การพูดขอบคุณควรลงท้ายด้วย หากมีโอกาสตอบแทนผู้ที่ขอบคุณบ้างในโอกาสหน้า 3 การพูดแสดงความดีใจและเสียใจ การพูดแสดงความดีใจและเสียใจ เป็นการพูดเพื่อแสดงออกทางอารมณ์ แสดงความรู้สึกต่อผู้ใดผู้หนึ่งในเรื่องต่างๆ การพูดแสดงความดีใจและเสียใจมีดังนี้ 1 พูดด้วยการแสดงออกอย่างจริงใจ และห้ามแกล้งทำโดยเด็ดขาด 2 แสดงออกทางสีหน้า แววตา และน้ำเสียง ให้สอดคล้องกับการพูดแสดงความดีใจหรือการพูดแสดงความเสียใจ 3 หากพูดเป็นการพูดแสดงความดีใจ จะต่อด้วยการอวยพรให้ดียิ่งขึ้น หากเป็นการพูดแสดงความเสียใจ จะต้องปลอบใจ และจะทำให้ลืมเหตุการณ์นั้นได้โดยเร็ว 4 การพูดต้อนรับ การพูดต้อนรับ เป็นการพูดยินดีต่อสมาชิกใหม่ หรือยินดีต้อนรับผู้มาเยี่ยมเยือน ให้ผู้ฟังสบายใจและรู้สึกอบอุ่นที่ได้มาสถานที่นี้ การพูดต้อนรับมีวิธีการดังนี้ 1. การพูดในนามของกลุ่ม หน่วยงาน องค์กรใด จะต้องกล่าวขึ้นต้นด้วยคำว่า ในนามของ ขอต้อนรับ 2. การพูดด้วยคำที่สุภาพนุ่มนวลและน่าประทับใจ 3. อาจจะมีการแนะนำบุคคล สถานที่ ให้ผู้มาได้ทราบหรือรู้จัก 4. อาจจะพูดลงท้ายด้วย ยินดีต้อนรับในโอกาสหน้า 5. การพูดรายงาน การพูดรายงานเป็นการนำเสนอเรื่องราว ข้อมูล สถานการณ์ หรือความคืบหน้าในการทำงาน ความก้าวหน้าของการศึกษาค้นคว้า การพูดรายงานมีวิธีการพูดดังนี้ 1. เนื้อหาสาระจะต้องพูดถูกต้อง เชื่อถือได้ และอ้างอิงได้ 2. การนำเสนอเนื้อหาสาระจะต้องเหมาะสมกับผู้ฟังและสถานการณ์ที่พูด 3. ใช้ภาษาเป็นทางการ เพราะเป็นงานวิชาการ 4. อุปกรณ์ เครื่องมือ หรือเอกสารประกอบต้องเตรียมให้พร้อม 5. ควรเปิดโอกาสให้ผู้ฟังได้ซักถามข้อสงสัย หรือให้อภิปรายเพิ่มเติม เพื่อความเข้าใจ เรื่องที่สี่ มารยาทในการพูด มารยาทในการพูดมีลักษณะดังนี้ 1. ใช้คำพูดที่สุภาพ และเหมาะสมกับเวลา สถานที่ และโอกาส 2. หากจะพูดคัดค้าน ต้องคัดค้านด้วยเหตุผล ห้ามใช้คำพูดด้วยอารมณ์โมโหหรือโกรธ 3. ไม่พูดให้ผู้อื่นเดือดร้อน และทำร้ายผู้อื่น 4. การพูดชมผู้อื่นจะต้องมีบ้างเพื่อเป็นกำลังใจ ค่ะ สำหรับในบทที่ 1 และบทที่ 2 ก็ได้จบลงแล้วนะคะ เราจะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปในเรื่องของบทที่ 3 บทที่ 3 จะเป็นเรื่องการอ่าน ค่ะ สำหรับคลิปนี้ครูก็ขอสวัสดีค่ะ